สวัสดีครับวันนี้มีข่าวที่ไม่ดีเท่าไหร่ของอิหร่านเมื่อสหรัฐอเมริกาโจมตีโรงงานสามแห่งด้วยความตั้งใจบรรจงส่งขีปนาวุธเข้าไปทำลายแบบราบคาบนอกจากโรงงานของอิหร่านที่ราบคาบแล้วภาพที่อิหร่านสร้างว่าตัวเองแข็งแกร่งเป็นมหาอำนาจก็ต้องราบคาบไปด้วยแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ยังไม่ราบคาบก็คือบรรดากองเชียร์ของอิหร่านที่อยู่แถวอินโดแปซิฟิกยังสู้ชีวิตบอกว่าอิหร่านจะโต้กลับด้วยการโจมตีฐานทัพของสหรัฐที่อยู่ในตะวันออกกลางและจะโจมตีโรงไฟฟ้าของอิสราเอลด้วยยังคิดว่าอิหร่านยังไม่เอาจริงหลายคนยังสงสัยว่าถึงตอนนี้แล้วอิหร่านยังไม่เอาจริงอีกหรือครับจิตใจทำด้วยอะไรก็ให้ผู้ชมพิจารณาเอาเองกองเชียร์อิหร่านบอกว่าฮามาสโจมตีอิสราเอลราบคาบอิสราเอลต้องล่าถอยเกณฑ์ทหารเพิ่มแล้วดูความเป็นจริงตอนนี้ฮามาสอยู่ไหนที่มันยืดเยื้อก็เป็นเพราะว่าต้องคำนึงถึงมนุษยธรรมเท่านั้นต่อมาบอกว่าฮิซบอลเลาะห์มีขีปนาวุธสองแสนลูกอิสราเอลโดนหนักแน่ปรากฏว่าฮิซบอลเลาะห์หนีตัวใครตัวมันแบบอุตลุดเมื่ออิสราเอลบุกเลบานอนแต่ว่าที่มันราบคาบเลบานอนไม่ได้เพราะไม่มีกฎหมายระหว่างประเทศและรัฐบาลของเลบานอนเป็นมิตรกับอิสราเอลตอนนี้อิสราเอลยึดพื้นที่ของเลบานอนไว้บางส่วนส่วนซีเรียตุรกีเข้ามาจัดการแต่ว่าอิสราเอลก็ยึดที่ราบสูงโกลันเพิ่มตุรกีไม่กล้าเข้ามาทวงนะครับส่วนเรื่องกลุ่มฮูตีตรงนี้อิสราเอลก็หงุดหงิดโจมตีได้ไม่ถนัดมากนักเพราะว่าสหรัฐอยากจัดการเองมันเป็นเรื่องที่ซาอุดิอาระเบียเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยที่ต้องผลักดันรัฐบาลเก่าของเยเมนกลับมาก็ไม่อยากให้โจมตีเยเมนแบบราบคาบอิสราเอลยกให้เป็นหน้าที่ของสหรัฐซาอุดิอาระเบียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อีกอย่างกลุ่มฮูตีก็ไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับอิสราเอลมากมายยังพอรับได้นี่คือสถานการณ์ของสามฮอลูกน้องอิหร่านแอดมินวิเคราะห์ไว้ว่าไปให้ค่ากับกลุ่มกองกำลังเกินไปตอนนี้ก็คงรู้แล้วใครเชียร์สามฮอไว้คนที่อยู่ข้างเผด็จการแบบเข้มข้นก็กัดฟันเชียร์ต่อไปส่วนคนที่ไม่มีหลักปากเลดก็กระโดดหนีเหมือนสิ่งมีชีวิตใกล้จะล้มหายพวกขีบหมัดก็กระโดดหนีมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แอดมินไม่เป็นกลางไม่อยู่ข้างเผด็จการแต่ว่าเป็นธรรมก็คือพูดความจริงผู้ชมก็ต้องเข้าใจเป็นกลางคือพูดตามจริงส่วนที่อวยฝั่งนั้นทีอวยฝั่งนี้ทีไม่เรียกว่าเป็นกลางนะครับเรียกว่าเป็นกวงต้องเข้าใจให้ถูกต้องด้วยลูกน้องสามฮอลุ้นไม่ขึ้นบรรดาลิ้วล้อของเผด็จการใช้คำนี้ได้เลยนะครับลิ้วล้อของเผด็จการพูดได้แบบเต็มปากเพราะว่าเป็นกองเชียร์กลุ่มเดียวกันตั้งแต่เชียร์การยึดอำนาจต่อต้านสหรัฐเชียร์รัสเซียจนมาเชียร์อิหร่านหน้าเดิมๆทั้งนั้นหันมาเชียร์อิหร่านตั้งความหวังไว้สูงด้วยเหตุการณ์ที่ทำให้กองเชียร์มั่นใจกับอิหร่านก็คือการเกิดแผ่นดินไหวลึก สิบสอง กิโลเมตรใกล้กรุงเตหะรานและก็เกิดอุปทานหมู่ว่าอิหร่านทดสอบอาวุธร้ายแรงสำเร็จแล้วตอนนั้นสหรัฐปรามอิสราเอลไว้ให้โจมตีอิหร่านเล็กน้อยเท่านั้นกองเชียร์พากันคิดว่าอิสราเอลกลัวอิหร่านไม่กล้าโจมตี บินมาแล้วหันหัวกลับแอดมินวิเคราะห์ว่าแผ่นดินไหวลึก สิบสอง กิโลเมตรใครจะไปขุดหลุมลึกขนาดนั้นก็เพื่อทดสอบอาวุธและอยู่ใกล้เมืองหลวงกรุงเตหะรานด้วยเอาอะไรคิดในขณะที่กองเชียร์เฮฮาแอดมินบอกไว้ว่าตัวของอิหร่านเองก็คงภาวนาอย่าให้เกิดแผ่นดินไหวอีกเพราะว่าอิสราเอลจะเข้าใจผิดได้บินมาทุบหนักกว่าเดิมนะครับอิสราเอลโจมตีอิหร่านล่าสุดตั้งแต่วันที่ สิบสาม มิถุนายน อิหร่านก็สวนกลับน้อยลงน้อยลงเพราะว่าถูกทำลายแท่นปล่อยขีปนาวุธอาการของอิหร่านกำลังแย่กองเชียร์ก็เชียร์อย่างเดียวสิ่งที่อิหร่านกังวลคือสหรัฐจะเข้ามาร่วมโจมตีกับอิสราเอลด้วยจะโดนหนักพยายามยื้อไว้อิหร่านอุ่นใจขึ้นมาเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าจะตัดสินใจในสองสัปดาห์อิหร่านก็เดินเกมเจรจาขอคุย แต่สิ่งที่อิหร่านกลัวมันก็เกิดขึ้นอุตส่าห์ภาวนาไว้ไม่ให้มันเกิดมันก็คือการเกิดแผ่นดินไหวและมาไหวตอนนี้วันที่ ยี่สิบ มิถุนายนเกิดแผ่นดินไหว ห้าจุดหนึ่ง ริกเตอร์ใกล้กรุงเตหะรานกองเชียร์ดีใจเหมือนเดิมว่าอิหร่านทดสอบอาวุธแต่ว่าอิหร่านหวั่นไหวเพราะมันมาเกิดใกล้กับโรงงานโฟโดซึ่งถูกจับตามองเป็นเป้าหมายอยู่แล้วถ้าอิหร่านอุทานได้ก็คงจะร้องว่าดอกเบี้ยเสียงดังๆส่วนกองเชียร์เฮฮาก็ไม่รู้ฟ้ารู้ไฟเหมือนเดิมมันก็ไปเข้าทางของสหรัฐตอกย้ำด้วยนาซาบอกว่าพบจุดร้อนสองจุดใกล้โรงงานโฟโดมันเหมือนพูดไม่ออกอิหร่านได้แต่โทษฟ้าดินจะมาไหวอะไรตอนนี้เอามือชี้ฟ้าแล้วก็แหงนหน้าขึ้นไปนะครับมันก็ทำให้อิสราเอลหาเหตุประชุมด่วน ห้า ชั่วโมงก็เพื่อตัดสินใจโจมตีโรงงานโฟโดแต่ว่าขีปนาวุธของอิสราเอลลูกเล็กเจาะใต้ดินได้น้อยมันต้องใช้ gbu 57 ของสหรัฐและสหรัฐไม่ให้อิสราเอลถือครอง gbu 57 ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าอิสราเอลจะใช้ ซี หนึ่งสามศูนย์ แบก gbu 57 มันก็ดูปั่นข่าวเกินไปอิสราเอลไปโน้มน้าวสหรัฐให้จัดการกับอิหร่านอาศัยเหตุการณ์แผ่นดินไหวและข้อมูลจากนาซาจากที่โดนัลด์ทรัมป์บอกว่าจะตัดสินใจในสองสัปดาห์ก็ไม่แล้วนะครับจัดการไปเลยในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนหลังแผ่นดินไหวหนึ่งวัน มีรายงานว่าสหรัฐใช้ b-2 Spirit บรรทุก gbu 57 b-2 หก ลำ ลำละ สอง ลูก รวม สิบสอง ลูก ไปหย่อนใส่โรงงานโฟโด ซึ่งเป็นโรงงานใต้ดินลึกประมาณ แปดสิบ เมตร สิบสอง ลูก ลูกละ สิบสามถึงสิบสี่ ตัน เจาะลึก หกสิบเอ็ด เมตร นี่เป็นการใช้งาน gbu 57 เป็นครั้งแรกในการรบจริงนะครับ เน้นไปที่โรงงานโฟโด สภาพจะเป็นอย่างไร ยังไม่มีภาพออกมา ต้องดูภาพถ่ายทางอากาศ อีกวันสองวันมีแน่นอนนะครับ ก็ต้องบอกว่าเจอชุดใหญ่ นอกจาก gbu 57 แล้ว สหรัฐก็ยังปล่อยขีปนาวุธ tomahawk สามสิบ ลูก ไปที่โรงงานในนาธาน แล้วก็อิสฟาฮาน แล้วก็แถม gbu 57 ให้อิสฟาฮานอีก สอง ลูก สรุปใช้ GBU 57 ไป สิบสี่ ลูก ขีปนาวุธ Tomahawk สามสิบ ลูก โดนัลด์ทรัมป์ประกาศว่าราบคาบ ยังไม่รวมอิสราเอลตามซ้ำโจมตีด้วยลูกเล็กอีก ถ้าจะพูดกันตามจริง อิหร่านกำลังดิ้นรนเอาตัวรอด กำลังกดดันนานาชาติให้ห้ามสหรัฐ แต่ว่าเหมือนฟ้าฝนไม่เป็นใจไม่เข้าข้าง ดันมาเกิดแผ่นดินไหว อุตส่าห์ภาวนาไว้ไม่ให้มันเกิด ก็เลยโดนสหรัฐลัดคิวทุบแบบราบคาบก่อนกำหนด ถ้าจะถามหาคนผิดในเรื่องนี้ ก็ต้องชี้มาที่กองเชียร์ ดีใจดีนักเกิดแผ่นดินไหวเป็นอย่างไรบ้าง มันน่าดีใจตรงไหน เชียร์ไม่ดูตาม้าตาเรือ โดนจนได้ กองเชียร์ก็เงียบกริบ แอดมินอธิบายเพิ่มเติมเครื่องบิน bomber ลำใหญ่ มีแต่สหรัฐ รัสเซียและจีนที่มี มันไปได้ทั่วโลก ต่อให้มีระบบป้องกันดีแค่ไหน จัดการไม่ถึงก็มี รอโดนทุบอย่างเดียว ยิ่งเป็น bomber แบบ stealth ยิ่งกว่าอัศวินรัตติกาล มาตอนไหนไม่รู้ ทางเดียวที่จะสกัดได้ก็คือเครื่องบิน interceptor อย่าง เอฟ ยี่สิบสอง Raptor เอฟ สิบห้า Eagle หรือว่า มิก สามสิบเอ็ด เป็นต้น ที่มีเพดานบินสูงตามไปจัดการได้ แต่ว่า bomber ก็จะมีเครื่องบินคุ้มกัน b-2 Spirit ก็จะใช้ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor คุ้มกัน สหรัฐมี b-2 Spirit และ บี ยี่สิบเอ็ด Raider ที่เป็นเครื่องบิน stealth ไปได้ทั่วโลก รัสเซียก็จะมีตู เก้าสิบห้า ตู หนึ่งหกศูนย์ ตู ยี่สิบสอง ก็ถือว่าธรรมดา และรัสเซียเหลือไม่เยอะแล้วในตอนนี้ สู้สหรัฐไม่ได้ บินมามอสโกได้เลย จีนก็พยายามมี แต่ว่ายังไม่สำเร็จ แล้วลองคิดดูว่าจะไปสู้สหรัฐอย่างไร นี่คือความจริงที่เราต้องเรียนรู้ คำว่าเหนือกว่า มันต้องเป็นรูปธรรม มาพูดเองเออเองไม่ได้ อิหร่านก็คงเจ็บใจมากในการเกิดแผ่นดินไหวในครั้งนี้ จดจำไปอีก หนึ่งร้อย ปีแน่ๆ